เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวศิริพรรณ วงค์สาม ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอ วิจัยในหัวข้อ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษฟังพูด โดยการสร้างเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง คณะช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดูที่ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ในยุคปัจจุบันนั้นการเรียนการสอนแบบบรรยายทั้งหมด ไม่เหมาะสมกับผู้เรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผู้จัดทำจึงได้ค้นหาวิธีการจัดการเรียนการสอน เพื่อจะมาดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ให้มีความสนใจต่อรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะนักเรียนช่างอุตสาหกรรมนะคะ โดยปัจจุบันค่ะการเรียนการสอนผ่านเกม เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นการลดช่องว่างทางการศึกษา สร้างความเพลิดเพลินสนุกสนานในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ผู้จัดทำวิจัยจึงได้นำมาทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการวิจัยมีทั้งหมด สาม ข้อ คือ หนึ่ง เพื่อสร้างเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน หลังการสอนจากการใช้เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อรายวิชาภาษาอังกฤษฟังพูด ที่มีการจัดการเรียนการสอนในเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ โดยขอบเขตในการวิจัยในครั้งนี้ประกอบด้วย สาม บทเรียนที่ใช้นะคะ ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งร้อย คำค่ะ นิยามศัพท์นะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหมายถึงผลสำเร็จหลังที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยพิจารณาพัฒนาจากด้านพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ความเข้าใจด้านเนื้อหาวิชา ความรู้ความจำ การคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการประเมินค่าในเนื้อหาการสอนนะคะ จากนั้นวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดหมายถึงรายวิชาภาษาอังกฤษที่กำหนดให้เรียนในหลักสูตร การสร้างเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมายถึงกิจกรรมประกอบการเรียนการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีการแข่งขันให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่หลากหลายเกี่ยวกับคำศัพท์และเกม เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า นะคะ หมายถึงประสิทธิภาพของเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คาดหวังจากค่าเฉลี่ยร้อยละของคะแนนระหว่างเรียนและหลังเรียนโดย เจ็ดสิบห้า ตัวแรกนะคะ หมายถึงคะแนนระหว่างเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างและ เจ็ดสิบห้า ตัวหลังหมายถึงคะแนนหลังเรียนด้วยเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปมาดูที่กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นคือเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และตัวแปรตามคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษฟังพูด และความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษฟังพูด โดยการสร้างเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ มาดูที่ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะสำหรับประชากรที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้คือนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งคณะช่างอุตสาหกรรม ที่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คนค่ะ และกลุ่มตัวอย่างคือเลือกมาหนึ่งห้องนะคะ ผู้จัดทำเลือกสาขา Mechatronics ค่ะมาหนึ่งห้อง มีทั้งหมดทั้งสิ้น สี่สิบ คน ซึ่งมาด้วยการเลือกแบบเจาะจงนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูที่ขั้นตอนการดำเนินการวิจัยนะคะ ขั้นแรกเลยคือการวิเคราะห์ปัญหาการเรียนการสอน จากนั้นจึงกำหนดวิธีการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาอย่างมีคุณภาพ จากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดและรวบรวมข้อมูล จากนั้นก็วิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลและสุดท้ายคือการเขียนรายงานการวิจัยนั่นเองค่ะ นี่คือภาพนวัตกรรมที่ใช้จริงนะคะ อันนี้เป็นของ Kahoot ค่ะ อันนี้เป็น WonderGo นะคะ ที่มีการใช้กับกลุ่มตัวอย่างค่ะ มาดูที่ผลการวิเคราะห์นะคะ ตารางที่หนึ่ง เป็นตารางแสดงผลของการสร้างและหาประสิทธิภาพของเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ จากนักเรียนตัวอย่างทั้งหมด สี่สิบ คนมีคะแนนระหว่างเรียน ตั้งแต่หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามศูนย์ เป็นผลคะแนนรวมของ อี หนึ่ง นะคะ และหลังเรียนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหก ซึ่งเป็นคะแนนของ อี สอง ค่ะ มาดูตารางที่สองนะคะ แสดงผลการเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของผู้เรียนค่ะ ก่อนเรียนอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด และหลังเรียนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหก ซึ่งพบว่ามีคะแนนที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตารางที่สามนะคะ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจ ที่จะได้แบบฟูลเต็มเลยก็คือช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในบทเรียนและมีความน่าสนใจของเนื้อหานั่นเองค่ะ มาดูการสรุปผลและการอภิปรายผลนะคะ ผู้จัดทำได้วิเคราะห์มาทั้งหมด สาม ข้อ ตามวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การหาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ พบว่าแบบทดสอบมีประสิทธิภาพเท่ากับ เจ็ด สิบห้าจุดสามศูนย์ ทับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า ค่ะ และข้อที่สองนะคะ ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ก่อนเรียนอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด หลังเรียนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหก ซึ่งเมื่อทดสอบพบว่ามีคะแนนที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อที่สามนะคะ ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ พบว่ามีคะแนนมากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อเสนอแนะกันนะคะ ข้อเสนอแนะทั่วไป คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เราควรให้ผู้เรียนมีความรู้ในเกมที่จะเล่นก่อน คือต้องสอนก่อนค่ะ จากนั้นจึงทบทวนโดยใช้เกมนะคะ และข้อเสนออีกข้อหนึ่งคือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกม ถ้าหากมีการแบ่งกลุ่มเกิดขึ้น สมมุติว่าแบ่งกลุ่มสามคน เราควรที่จะให้มีผู้เรียนทั้งเก่ง ปานกลาง อ่อน อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เพราะหากว่ากลุ่มนั้นเก่งอยู่ด้วยกันไปเลย ก็จะแบบเล่นสนุกมาก แต่กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มนักเรียนอ่อนจนเกินไปนะคะ ก็จะรู้สึกเฟล แล้วก็ไม่อยากเล่นนะคะ ฉะนั้นจึงต้องคละผู้เรียนนะคะ จากนั้นข้อเสนอในการทำวิจัยครั้งต่อไปค่ะ ในการทำวิจัยครั้งต่อไปก็ น่าจะมีการเปรียบเทียบการเรียนการสอนโดยใช้เกมกับการ จัดการเรียนการสอนรูปแบบอื่นๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวศิริพรรณ วงค์สามจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดีค่ะ